หลายคนที่เข้ามาหาเชฟมดอ่ะจะเจอคำถามจะเจอปัญหานี้คือเขาไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรคือถ้าเขารู้เขาคงทำไปแล้วถูกปะแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เชฟมดจะมาแชร์คือ ลูกค้า หลักๆเลยเข้ามาซื้อขนมเขาไม่ได้ต้องการเรื่องพื้นฐานคือไอ้อร่อยอ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นเบสิกในการทำขนมอยู่แล้วคุณต้องทำขนมทำอาหารให้อร่อยอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะฉะนั้น คือมันเป็นพื้นฐานที่เขาคาดหวังอยู่แล้วว่าเขาจะต้องเจอสิ่งนี้ในการซื้อซื้อขนมหรือซื้ออาหารถูกไหมถูกไหมมันเป็นเบสิกเพราะฉะนั้น คำว่า บางทีการที่เราสื่อออกมามันการทำขนมขายในโลกออนไลน์อ่ะมันไม่สามารถตอบได้นะว่าความอร่อยมันคือแบบไหนมันจะต้องไปเอาเป็นรีวงรีวิวอะไรพวกนี้โอเคเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าในแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันก็คือที่เจมบอกว่าเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราต้องการอะไรหลักๆอะค่ะ ลูกค้าที่เป็นการทำที่เราทำขนมขายเนี่ยเขาจะมีอยู่เชมดแบ่งเป็นแค่สามอัน ในสามกลุ่มเนี้ยเขาต้องการอร่อยหมดเลย เขาต้องการอร่อย ดีสำหรับเขาหมดเลยแต่คำว่าอร่อยกับดีสำหรับเขาอะเชมดจะเจาะให้ว่าถ้าคุณอยู่ในกลุ่มลูกค้าไหนคุณต้องทำคุณต้องทำอะไรมากกว่าอร่อย ดี คุณภาพ ในสามกลุ่มลูกค้าที่วันนี้ชมดแชร์ เขานะคะต้องการ คุณภาพตรงนี้แหละอร่อยดีมีคุณภาพอร่อยดีมีคุณภาพ แต่ในแต่ละกลุ่มลูกค้าจะต้องการไม่เหมือนกันค่ะคุณจะต้องไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มไหนคุณจะต้องไม่หลุดจากคอนเซปต์คำว่าอร่อยดีมีคุณภาพ